โอ้ตื่นเต้นพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ นี่ครับ นี่แหละครับ รถก็ทันจอดอยู่ รถทันดับอยู่ นี่ครับหม่องยิงอ่ะ ขึ้นมา จุดใต้หญ้าเห็นแต่ดำๆครับ สัตว์เลยเลียนครับคุณ ดึงขึ้นมานี่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ น่าจะมีไซส์ 2ครับนี่ น่าจะ 2 โล 2 โล นี่ครับไง เอามาแล้วครับ ยิงแบบบ่ได้ดับรถเลย เป้าจัด นี่นะครับ หม่องยิงก็ได้ น้อยๆนี่แหละ ขี่รถมาแต่ทางพุ่นนะ จอดอยู่หันมาหัน ไปขี่รถมา เห็นแต่ดำๆครับ ซัดเลย เอาถือว่าหมานนะครับ